Minecraft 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 ทุกคนต้องไปลองดูกันนะ ไอ้ยา มี Minecraft แล้วทุกคน ไม่แย่ แย่ แย่ Minecraft ทีครับไม่มีโกหก ผมจะให้ดูแล้วมันน่าสนใจแค่ไหนนะทุกคน ผมจะ พาไปเล่นเอาโหมดเอาชีวิตรอดกัน นี่ เอ้ยไม่ใช่อันนี้โหมดที่ normal อะไร hard ไปเลยดิรออะไรครับ ทุกคน ผมจะมาเล่น Minecraft กันนะ <coughs> ก็คนมันเก่งเกมเลย เหนื่อยมากเราจะเล่นได้หรือเปล่านะทุกคน ตอนนี้ผม ไปอย่างสุขสวัสดิภาพ ได้ถามเกมมันยังโหลดนานอีกเลยโอ้ย อันนี้มาครับ 1.16 นะทุกคน ผมไม่มีตังค์อัปเดตอะ นี่แค่ 1.16 ครับ Let's go โอ๊ยอ้าวฮะ อะไรทุกคน นี่มันคืออะไร ฮะ ที่ผมอยู่ในนี้ แล้วก็ตายแบบงงๆก็ไม่รู้ ช่างแม่งเถอะ แต่วันนี้ผมจะมาเอ้ยจริงจัง อู้นอนน่ารัก น่ารักเกินไปหรือเปล่ารู้สึกบิ้ว ไม่น่ารักอุ๊ย ตื่นแล้วเหรอ น่ารัก นี่ผมบอกแล้ว 1.16 ของจริง จะมาเอาชีวิตรอดแบบงงๆแบบมาทำไมวะอะไรเงี้ย ชีวิตรอดแป๊บเดียวนะ10 นาที ต้องไปนั่น ผมก็เล่นต่อนะ นี่เราก็ต้องตัดไม้ก่อนอ่ะโอเค ทุกคนผมได้ไม้ไอ้นี่มาแล้ว โต๊ะคราฟ ผมจะต้องทำขวานกับ pickaxe ละกันโอเค ไปตัดไม้กับขุดหิน ผมจะไปขุดหินเลยนะ ไม่รู้ว่าจะมีโอ้โห อะไรกันเนี่ยทำไมกันวัยรุ่น โอ้ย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 ใจเย็นวัยรุ่น วัยรุ่น FF วัยรุ่นกวนบาทา มาดิสวัสดีครับไม่กลัวหรอก เฮ้ยมาดิจริงวัยรุ่นโอ้โห มันก็มาสองตัวเลยโอ้มันรุมนี่วะ มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะ โอ้ยมาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะครับ มาเยอะทำไม ตายซะอุ้ยเอาให้ด้วย ไม่เอาตอนนี้อ่ะ ไม่ต้องการฆ่ามันอย่างเดียวเอ้ยอะไรหอย ให้หอยอันนี้มาเราสามารถทำหัวใจใต้ทะเลได้ ก็ เดี๋ยวก็ไปขุดหินต่อเลยเนาะไป กัน ก็หลังจากขุดหินมาเรียบร้อยแล้วผมก็เจออะไรบางอย่าง ก็นั่นแหละนะ ประตู portal ไงทุกคน โคตรดี ผมว่าผมได้ของดีแน่นอนนะ ไม่เชื่อดูครับของดีแน่นอน ไม่มีการโกหกอุ๊ยแต่ว่าโอ้ ใจเย็นใจเย็น โอ้มันดูดมันดูด กัดไม่ปล่อยจริงๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วผมจะไปโดนทำไมเนี่ย โดน โอ้ยโอ้ย อ่ะอย่างนี้ ก็ยังโดนทุกคนโอ้ต้องไม่ต้องละ โอ้โหมันมีอีกนะเหรอไอ้นี่มัน กวนบาทาจริงๆ เอ้ยโอ้ โหของโคตรดี ทุกคนของดีมาก โอ้มีนาฬิกาด้วยครอก ครอกอะรู้จักกันทุกคน ครอก ผมจะขุดไอ้ตรงนี้ไปนะ นี่โอเค จริงๆผมก็เล่น minecraft เก่งอยู่นะแต่ว่า ผมก็เขียนเล่นนานนะครับ เดี๋ยวก่อน ผมก็ไม่อยากค่อยลองข้ามเป่าผมจะไปปล้นไง ไปปล้นครับ ใครให้มาขุดแร่กันครับ เขาให้ปล้นกัน ทุกคน อาหารหมู่บ้านแล้วก็ไปปล้นแม่งเลย อยากไปปล้นโจรทุกคน ถ้าเกิดใครรู้ก็บอกด้วยนะพวกมันอยู่ที่ไหนผมอาจจะ ไม่เห็นแต่ว่าไม่น่ามีหรอก เราก็ต้องเดินทางไกลนะทุกคน แถมยังมีเนื้อซอมบี้ติดตัวอีกด้วย กินนี่ เออ เนื้อ อร่อย อร่อยก็บ้าแล้ว โอ้โห ติดไอ้นี่ด้วย ติดหลอดอาหารเป็นพิษด้วย โอ้โห ฆ่าหมูเลยละกัน หมูเต็มเลยว่ะ เอ้ย เผาหมูกันด้วยไหมทุกคน เผาหมูดีกว่านะ ทุกคนใครอยากให้เผาหมูกดไลค์ <laughs> ตายซะมึงอะ ตาย ตายซะ ดีแน่ วู้ บอกแล้วทุกคนมันดี มาทุกคน จะจุดอีก ไฟ burn burn แบบถาวรไหม เอาแบบถาวรไหมไอ้น้อง โอ้ย โดนเอง burn ตัวเองด้วย โอ้ย ไอ้หมูเวร โอ้ย เราจะตีมันทำไมวะ burn burn หมู <laughs> burn หมู แล้วมันทำอะไรกันตรงนี้นี่ ตายซะ burn หมู เกมมิ่ง ไป ไปกัน ไปกันต่อเลย ไปแล้วทุกคน เอ้ย ไปกัน รู้สึกว่าผมไม่ต้องการอยู่บนโลกนี้แล้ว ผมก็เลย นั่นแหละ นั่นแหละทุกคน ผมก็รู้ว่าผมทำอะไรอยู่ นั่นแหละ ผมจะตาย โอ้ย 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 จะตายจริง ตาย ตายซะ เออ <laughs> ปกตายทำไมเนี่ย เอ้ย คนผมพาไปดูหน่อย ไม่ใช่ เพราะเล่น ผมจะเป็น Minecraft ที่ดีนะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้และกดติดตามให้ผมด้วย ผมจะได้มีกำลังใจทำช่อง แล้วผมก็จะพัฒนาช่องต่อไป ไปละทุกคน บ๊ายบาย ไป กู